ต่อจากรอบที่แล้วนะครับ ที่เราไปทำ Rich Menu มานะครับ ที่เป็นช่องเดียวนะครับ เป็นประกาศช่องเดียวนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำ Rich Menu ที่เป็น Template อย่างอื่นบ้างดีกว่าครับ เราไปที่สร้างใหม่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อ Rich Menu เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่ะ เขียนเมนูหนึ่งแล้วกันนะครับ คือตรงเนี้ยมันมีช่วงเวลาที่ใช้ทับกับอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปเปิดแล้วไปปิดกับอีกอันหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะใช้อันนี้ได้นะครับ คราวนี้เรามาเลือก Template กันดีกว่าครับ อ่า Template สมมติว่าเราเลือก Template แบบกี่ช่องดีวะเอาแบบสามเอาแบบเล็กสามช่องแล้วกันนะครับ ปึ๊บเล็กสามช่อง คราวนี้มันจะมีเลือกประเภท คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้เล็กสามช่องเนี่ยมันเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ จะไปทำใน Photoshop คราวนี้เดี๋ยวเปิด Photoshop ก่อน คราวนี้ถ้าไม่เก่ง Photoshop ทำไงได้บ้าง ก็อาจจะไปทำในแอปมือถือนะครับ ที่มันสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครได้ Photoshop บ้างก็ทำใน Photoshop ซะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็สวยกว่า คราวนี้ เราจะอัปโหลดรูปเนี่ย แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ให้เรามาที่ Design Guide นะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่า เออ คุณต้องทำยังไงขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ ให้กดไปที่ดาวน์โหลด Template นะครับ เราจะได้ดาวน์โหลด Template ของ Rich Menu มานะครับ ตรงนี้ ให้เราเปิดเข้ามาดูนะครับ แตกไฟล์เลยก็ได้นะครับ แตกไฟล์ออกมาก่อน เราก็กดเข้าไปดู มันจะมีแบบ large นะครับ เราแบบ compact นะครับ แล้วก็เลือกแบบ compact นะครับเราเอาเล็ก เราเลือก small ครับ ก็จะมีแบบสามช่องที่เราเลือกนี่ครับ สามช่อง ถ้าใครเลือก template แบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ พอเราเลือกแบบ อ่า compact นะครับ แบบเล็ก แบบ large ก็แบบใหญ่นะครับ นี่ครับ มีกี่ช่องแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ลาก template นะครับ ไปที่ Photoshop คราวนี้มันก็บอกว่าความสูงเนี่ย คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ความกว้างเนี่ย แปดร้อย เนี่ยครับ แต่จะแบ่งเป็น สองร้อยหกสิบหก สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แบ่งอย่างนี้ แล้วก็รูปมาใส่ นะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะทำเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเมนูแต่ละที่เราจะทำเนี่ย เราไปออกแบบมาก่อนว่า เอ๊ะ นี่กดไปไหน อันนี้กดไปไหน แล้วนี่กด แล้วมันได้อะไรขึ้นมานะครับ คราวนี้เราก็ไปที่ตรง Line Business นะครับ คราวนี้เรา A เราจะทำอะไรครับ ทำเป็นลิงก์ ทำเป็นข้อความ ทำเป็นคูปอง ทำเป็นบัตรสะสม หรือไม่มีกำหนดครับ เราจะทำเป็นอะไรครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราจะเลือกนะครับ ว่าเราจะทำเป็นอะไร สมมติว่า A ผมทำเป็นลิงก์แล้วกัน สมมติว่าผมจะทำ Rich Menu ที่เป็นแบบ เอาไว้ใช้ทำงานของผมเองนะครับ เช่น A ไป Google B ไป YouTube C เป็นประกาศ อะไรอย่างเงี้ยครับ คราวนี้เราก็ไปหารูปมาก่อน เข้า Google YouTube ไอคอนแล้วกัน อ่ะ กด กดค้นรูป คราวนี้ผมก็ไปหารูปที่เป็น YouTube ไอคอนขึ้นมานะครับ เอาแบบสี่เหลี่ยมแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม อืม ตรงนี้ครับ ขอยืมรูปหน่อยนะลูกพี่ อ่า ขอยืมก่อนแป๊บนึง ก็เอารูปมา Photoshop นี่ครับ เอามาวาง เราจะใส่เป็นบรรทัดก็ได้ครับ ตรงนี้ ผมว่าใช้ Photoshop ดีสุดแล้ว อ่า ก็เอาบรรทัดมาวางไว้ เผื่อไม่ตรง อันนี้เป็น YouTube ไป อันแรกไป Google อ่ะ สี่เหลี่ยมๆจะมีไหมเนาะ อ่ะ มีพอดี Copy มาครับ มาวาง ต่อมานี้จะเป็นข้อความธรรมดา อืม ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อความนะครับ เตือนความจำแล้วกัน ผมสร้างมา สีเขียวก็ได้ จะได้ตัดตัดกัน นะครับ อืม เป็นข้อความแล้วกันครับ ข้อความ เตือนความจำ โอเค แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเซฟ ก็เซฟเป็นอะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ มาที่ Line Business นะครับ อัปโหลดรูปพื้นหลังนะครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเข้าบล็อก ตอนนี้รั่วเข้าบล็อกแล้วเห็นไหมครับ A B C คราวนี้เราก็มา A ครับ ลิงก์ครับ ไป Google ถูกไหมครับ ก็เข้า google dot com ใช่ไหมครับ แล้วก็ save link ยู อาร์ แอล ข้างบนเนี้ย เอามาวางใส่ B ก็เป็น YouTube ใช่ไหมครับ ก็เอามาใส่ อ้าว เข้าผิด อ๋อ เป็น YouTube อ่า อันที่สามก็เป็นข้อความธรรมดา ต้องไป เอารถเข้าศูนย์อะไรอย่างนี้ครับ กดบันทึก คราวนี้กดบันทึกเสร็จเราบอกว่าให้เรารู้ด้วยว่าคืออะไรนะครับ นี่ก็ เข้าเว็บ Google เข้า YouTube นะครับ แล้วก็กดบันทึก มันบอกว่ามี list เมนูอ่ะที่ ประกาศใช้ในช่วงเวลานี้ไปแล้ว นะครับ มันทับกับช่วงเวลาอื่นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนช่วงเวลาก่อน อ่ะ กดบันทึก คราวนี้มันมีเห็นไหมเปิดไว้ใช่ไหมครับ เราไปปิดก่อน หรือว่าลบทิ้งเลยก็ได้ครับ ลบทิ้งตรงนี้ เรากดลบครับ คราวนี้เรามาแก้ แก้ช่วงเวลาครับ สิบสาม สิบสองแล้วกันนะ จนถึงยี่สิบเก้าครับ แล้วกดบันทึก อ่า คราวนี้เราไปดูที่มือถือกันดีกว่าครับว่า Rich Menu เนี่ยที่เราทำไปมันจะหน้าตาเป็นแบบ เป็นแบบไหนนะครับ คราวนี้เราก็มาดูใน ไลน์ ในมือถือกันนะครับว่า Rich Menu สามเมนูที่เราทำไปครับ มันจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ คราวนี้เราก็มาที่ Line Bot ของเราเรียบร้อยนะครับ เข้ามา เห็นไหมครับ ก็จะเจอ Rich Menu สามปุ่มนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ นี่ครับ ก็ซ่อนได้ครับตรงนี้ ถ้ากด Google นะครับ มันก็จะวิ่งไปที่เว็บ Google เห็นไหมครับ รวดเร็วเลย กดไปที่ YouTube ก็วิ่งไปที่ YouTube เราอาจจะทำ Rich Menu เป็นเมนูอย่างเงี้ยไว้นะครับ ไว้สำหรับเข้าเว็บค้นหานะครับ มันจะได้แบบว่าไม่ต้องไปเข้าเบราว์เซอร์นะครับ ก็เข้าที่ ไลน์ เลย ก็เร็วดีนะครับ พอกดเตือนความจำนะครับ ก็จะขึ้นนี่ครับ เตือนความจำว่าอะไรครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ในการทำเมนูแบบ template แบบสามเมนู สี่เมนู ห้าเมนู หกเมนูครับ